กองกำลังผาเมืองได้ไปจับกุมชาวเมียนมานะคะที่ลักลอบเข้าเมืองผ่านมาทางช่องทางธรรมชาติ เพื่อที่จะเข้าไปทำงานในตัวเมืองเชียงใหม่แล้วก็กรุงเทพมหานครค่ะ กองบังคับการควบคุมฐานพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สามได้จัดกำลังพลชุดปฏิบัติการปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนเฝ้าตรวจเพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดตามพรบคนเข้าเมืองบริเวณบ้านร่มไทยตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะระหว่างที่ปฏิบัติภารกิจอยู่ก็ตรวจพบกลุ่มบุคคลเดินลัดเลาะเข้ามาตามช่องทางธรรมชาติเจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวขอตรวจค้นพบว่าทั้งหมดเป็นชาวเมียนมาค่ะมากันด้วยกันเนี่ยสิบสองคนประกอบด้วยเป็นผู้ชายเจ็ดคนเป็นผู้หญิงอีกห้าคนจากการสอบถามทั้งหมดบอกว่าเดินทางมาจากประเทศเพื่อนบ้านนี่แหละผ่านมาทางช่องทางธรรมชาติเพราะจะไปหางานทำที่เชียงใหม่แล้วก็ที่กรุงเทพเจ้าหน้าที่ก็นำตัวทั้งหมดส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรแม่อายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ